สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเอจะพาคุณลูกค้าทุกท่านนะคะมาชมน้องส้มคันงามคันนี้แทรกเตอร์คูโบต้า L5018 MAX ของเราตัวนี้นะคะรับประกัน 9 เดือนหรือ 500 ชั่วโมงนะคะพร้อมตรวจเช็คแล้วทั้งหมด 200 จุดค่ะ สำหรับแทรกเตอร์ L5018 MAX ของเราตัวนี้นะคะขนาดเครื่องยนต์ 50 แรงม้านะคะที่มีขนาดกระบอกสูบเนี่ยอยู่ที่ 2,434 ซีซีเป็นระบบเผาผลาญแบบ Direct Injection นะคะตอบสนองความต้องการได้ทั้งงานไร่และก็งานนาอีกด้วยนะคะสำหรับตัว L5018 MAX ของเราตัวนี้นะคะก็ 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลังนะคะแล้วก็ตัวนี้มีเรื่องของระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะทำให้ลดโอกาสล้อหมุนฟรีระหว่างทำงานได้นะคะสำหรับเลขไมล์ของแทรกเตอร์ L5018 MAX ของเราตัวนี้นะคะอยู่ที่ 1,123 ชั่วโมงนะคะรถคันนี้จดทะเบียนที่ปี 2559 ราคาขายอยู่ที่ 560,000 บาทนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่กำลังมองหาแทรกเตอร์คูโบต้าสักหนึ่งคันนะคะวันนี้นำเสนอเลยนะคะเป็นตัว L5018 MAX ของเราเพียงแค่ 1,000 กว่าชั่วโมงเท่านั้นนะคะและสำหรับชุดบังโคลนและฝากระโปรงนะคะเราก็มีการเก็บรายละเอียดให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยพร้อมใช้งานได้อย่างเต็มที่เลยนะคะและแทรกเตอร์ L50 Max ของเราตัวนี้นะคะมาพร้อมกับใบมีดดันดินคันล่าง FD186 นะคะสามารถทำงานได้เต็มประสิทธิภาพนะคะดันดินได้มากดันดินไม่ล้นใบมีดอย่างแน่นอนนะคะตัวนี้สำหรับคุณลูกค้าที่สนใจนะคะอยากจะเป็นเจ้าของแทรกเตอร์ L5018 MAX ของเราตัวนี้นะคะวันนี้เอนำเสนอติดพร้อมติดใบมีดดันดินคานล่างด้วยนะคะสำหรับยางล้อทั้ง 4 เส้นนะคะทางร้านเราก็มีการเปลี่ยนให้ใหม่นะคะให้พร้อมต่อการใช้งานของคุณลูกค้าเลยนะคะ สำหรับแทรกเตอร์ L5018 MAX ตัวนี้นะคะเรามีการตรวจเช็คหลักๆคือนะคะไม่ว่าจะเป็น 1 เรื่องของเครื่องยนต์นะคะได้มีการตรวจเช็คแล้ว 2 ระบบคลัตช์เพื่อให้มีประสิทธิภาพพร้อมใช้งานได้เต็มที่นะคะ 3 เรื่องของระบบเกียร์นะคะได้ทำการทดสอบระบบเกียร์ทั้งทุกตำแหน่งทุกเกียร์เลยนะคะและ 4 ชุดเฟืองท้ายนะคะได้ทดสอบเสียงของเฟืองท้ายแล้วนะคะแล้วก็ได้ทำการเปลี่ยนชุดซีลล้อให้คุณลูกค้าใหม่ด้วยนะคะ5นะคะเป็นเรื่องของเบรกก็มีการทดสอบประสิทธิภาพของเบรกด้วยนะคะ 6 คานล้อหน้านะคะ ได้มีการทดสอบเพลาโฟและคานหน้านะคะ จุดที่อาจจะเกิดความเสียหายของรถแทรกเตอร์แล้วก็ได้มีการตรวจเช็คแล้วนะคะ 7 เรื่องของพวงมาลัยนะคะ มีการทดสอบระบบบังคับเลี้ยว และการรั่วซึมของพวงมาลัยให้ด้วยนะคะ 8 เรื่องของระบบไฮดรอลิกนะคะ ตรวจสอบ control ต่างๆ และการรั่วซึมต่างๆนะคะ 9 ระบบไฟฟ้านะคะ ก็ได้มีการตรวจเช็คไฟฟ้าทั้งคันรอบคันเลยนะคะ สำหรับคุณลูกค้านะคะที่สนใจอยากจะเป็นเจ้าของแทรกเตอร์คูโบต้า L5018 MAX ตัวนี้นะคะ จดทะเบียนที่ปี 2559 นะคะ ชั่วโมงทำงานอยู่ที่ 1,123 ชั่วโมงนะคะ ราคาอยู่ที่ 560,000 บาท คุณลูกค้าสามารถดาวน์ได้ผ่อนได้นะคะ ดาวน์อยู่ที่ 70,000 บาท สามารถส่งได้ 6 ปี ยังไงก็ติดต่อเข้ามาที่ร้านคูโบต้าสิงห์บุรีได้เลยที่เบอร์โทร 092-446-1699 ยินดีบริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ